So I can learn how to love.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้นะครับผมตัว plugin SketchUp นะครับผม ตัวอ่า BZ Tool นะครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับจะใช้สำหรับการวาดนะครับผมเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอ่าก่อนอื่นให้เรามาติดตั้งกันเลยนะครับ ให้เข้าไปที่ Windows นะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่า Extension Manager นะครับ <coughs> ก็จะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็เลือกที่ Install นะครับผม อ่าทีนี้ก็เลือกที่ตัวนี้นะครับผม <coughs> แล้วก็กด Open ตัวไฟล์ผมจะเอาลิงก์ไว้ที่อ่าอ่าด้านล่างคลิปนะครับผม สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม จากนั้นก็คลิกขวาที่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวนี้นะครับ BZ Toolbar นะครับ อ่า ก็จะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้ แล้วก็มาลองใช้กันเลยนะครับผม ใช้ตัวแรกก่อนเลยอ่าผมจะลองวาดนะครับ ลากเส้นมาแบบนี้เลย อ่า ดูนะครับความพิเศษของมันก็คือ เราสามารถดัดส่วนโค้งได้เลยนะครับในการวาดรูปนะครับ แบบนี้นะครับผมเป็นต้นนะครับ หรือจะทำอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นแบบหยักๆนะครับ อ่า มันจะเส้นประมาณนี้นะครับผม ในส่วนอ่าเส้นต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเส้นตัวนี้นะครับ อ๋อผมเลือกผิดตัวเส้นตัวนี้นะครับ เอาลองตัวนี้ลองตัวนี้ นี่นะครับผม เส้นวงกลมนะครับผม วงกลมมนๆนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ลองไปใช้ดูนะครับผม ลองไป create ดูนะครับผม ตัวนี้ก็มีเครื่องมือนะผมไม่เลือกใช้ <coughs> เยอะแยะนะครับ ลองไปวาดดูได้เลยนะครับ <coughs> ทำไมมันใช้ไม่ได้ล่ะ เออ ใช้ได้แล้ว <laughs> ผมบ่นนิดเดียวมาเลย เออ เห็นไหมอ่าลองไปวาดเล่นๆดูเลยนะครับผม ลองใช้วาดดูเนี่ยเหมือนแว่นตาเลยนะครับรูปนี้ วิธีใช้ก็กดนะครับผมที่ move แล้วก็กด Control ลากออกไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการดันออกไปเลยนะครับผม <clears throat> ถ้าเราจะออกแบบอะไรต่างๆนะครับผมใช้ตัวนี้สะดวกนะครับผม ไม่ต้องใช้ตัวเส้นดินสอนะครับผมให้ลำบากนะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามันอาจจะไม่เนียนนะครับผมอาจจะไม่เส้นโค้งที่ไม่เนียนก็ได้ลองไปใช้ดูนะครับผมก็ใช้ง่ายนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว <clears throat> SketchUp นะครับผมตัว plugin ของมันนะครับก็จะ มีอยู่ประมาณนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนก็ขอขอบคุณครับ